ถือฤกษ์ดีนะครับ 11 เดือน 11 นี่ปล่อยผลงานซิงเกิลเดี่ยวลำดับแรกนะอย่างรอยยิ้มไกลๆ หรือ Smile in the Sky ออกมาให้แฟนๆเนี่ยได้พิสูจน์ฝีไม้ลายมือครับสำหรับไอซ์ พาริส ดาราศิลปินหนุ่มมากความสามารถ ถัดจากการปล่อยงานแสดงและงานเพลงคู่ดูโอสุดฮิตมาแล้วหลายเพลง สำหรับเพลงนี้ครับรอยยิ้มไกลๆเนี่ยก็เป็นเพลงจังหวะหนักแน่นเน้นการสื่อสารอารมณ์ด้วยความหมายของเนื้อเพลงเกี่ยวกับการสูญเสียความผิดหวังการรับมือกับการก้าวผ่านความเสียใจซึ่งไอเดียทั้งหมดเนี่ยได้มาจากตัวตนของไอซ์ พาริสครับที่เปิดเผยว่าภูมิใจที่ได้มีส่วนร่วมออกไอเดียในทุกขั้นตอนของการทำเพลงนี้ ขณะที่เนื้อเพลงนะครับได้โปสยนุกูลนะผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของเพลงเคลิ้มคนที่ถูกรักพลังงานจนและชีวิตยังคงสวยงามมาดูแลรวมทั้งร่วมเป็น Executive Producer ร่วมกับยงทรงยศครับซึ่งมีการมีส่วนร่วมในทุกขั้นตอนของ ไอซ์ พาริส ด้วยในเพลงนี้ครับก็รวมถึงขั้นตอนของการกำกับ MV ด้วยตัวเองเลยแหละครับ
มีเพียงรอยยิ้มของเธอไกลๆอยู่กับฉันทุกการ